ราศีธนูนะคะถือได้ว่า เป็นลัคนาราศีที่ เป็นคนใจบุญสุนทานด้วยตัวตนของคุณคือดาวพฤหัสนะคะตั้งแต่ประมาณสักกรกฎากลางเดือนกรกฎาจะเห็นโดดเด่นมากจนเข้าสู่สิงหาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยยากขนาดไหนนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานอะไรก็แล้วแต่ต่อให้คุณไม่ได้แบบ ร่ำรวยจนล้นฟ้าอะไรอะแต่คุณเหมือนว่าใจคุณอยากจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนอื่น ผู้ที่ ประสบทุกข์ได้ยาก นะคะดูจากดวงดาวนะอันนี้ดูจากดวงดาวจริงๆเพราะว่า ในเรื่องของช่วงของเดือนสิงหาคมภพสุภะเนี่ยภพแห่งความ เจริญรุ่งเรืองภพแห่งที่พึ่งนะคะ ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้เยอะนะคะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่ด้วยกันเป็นดาวที่แห่งการเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นต้องทำให้ผู้อื่นก่อน และดาวเกตบุญกุศลก็อยู่ภพสุภะดาวอังคารคือความขยันแปลได้ง่ายๆเลย ชาวลัคนาราศีธนูขยันที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่คุณช่วยเหลือได้ไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนจะเหนื่อยยากจะเจอปัญหาแบบไหนชาวลัคนาราศีธนู อีกใจหนึ่งก็คิดอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือผู้ประสบทุกข์ได้ยาก แม่หมอขออนุโมทนาบุญคุณด้วยจริงๆนะขอให้สิ่งที่คุณทำเนี่ย ส่งผลให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นไปเลยนะคะ แล้วคุณไม่สนใจด้วย ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย จะได้รับเครดิตไหมจะมีชื่อเสียงไหมไม่แคร์ ขอแค่ได้ทำบุญขอแค่ได้ทำดีแต่แม่หมอจะขอเตือนคุณอย่างนิดนึงนะว่าการทำดีอะไรก็แล้วแต่ให้ระมัดระวังเพราะว่ามันจะมีดวงดาวบางอย่างคือมันจะยาวไปเอาเป็นว่าให้ระมัดระวังเราไม่รู้หรอกว่าใครจะเอาชื่อคุณไปแอบอ้างไหม ใครจะมองวัตถุประสงค์คุณเป็นเช่นไรบางทีคุณไม่ได้คิดอะไร แค่อยากช่วย แค่อยากทำดีทำบุญแต่ให้ระมัดระวังนะคะอย่าให้เป็นภัยต่อตัวเองก็แล้วกันเอาละค่ะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายดวงนะคะในเรื่องของการทำงาน เจ้าของธุรกิจกิจการพ่อค้าแม่ค้า ช่วงแรกๆเนี่ย นะคะจะต้องเน้นหนักในเรื่องของการบริการค่อนข้างเยอะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองและก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานไปอยู่ภพสุภะเหมือนกันเจอดาวศุกร์ก็ดีดาวอังคารดาวเกตก็ดีอย่างที่บอกขยันจริงๆนะขยันในลักษณะที่ว่าต้องช่วยเหลือไปก่อนงานต้องทำให้ไปก่อนคนทำงานประจำเจ้าของธุรกิจกิจการบริการดีเอาพ่อค้าแม่ค้าต้อง take care ดูแลลูกค้าเอาใจใส่ให้ดี เป็นลักษณะแบบนั้นแล้วเดี๋ยวพอประมาณวันที่23กันยายน ดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในภพการงานทีนี้แหละจะเป็นข่าวของคุณแล้วล่ะ งานคุณจะได้รับการยอมรับ ชื่อเสียงของคุณลูกค้าจะไว้ใจคุณ และมั่นใจในตัวคุณนะคะบางคนกำลังรอในเรื่องธุรกิจกิจการผู้หลักผู้ใหญ่ต่างชาติต่างภาษาต้นเดือนแน่นอนล่ะต้อง take care ดูแลทำเต็มที่ ใส่ไปเต็มร้อย ข่าวดีมันจะถึงมันต้องรอหน่อยก็ช่วงประมาณ23สิงหาคมเป็นต้นไปมันจะเป็นข่าวดีแต่คุณต้องขยันนะคะความเจริญคือสิ่งที่คุณจะต้องขยันด้วยตัวของคุณเอง มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่งานช่วยมันเยอะงานแบบต้องบริการเยอะอะเอาว่าง่ายๆทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่บริการเยอะมากที่ปรึกษาให้ที่ปรึกษาเยอะมากดูแลเยอะมากบอกได้แค่นี้ นะคะแต่ทำอะไรให้รอบคอบไว้อย่าไว้ใจใครเราไม่รู้หรอกคนที่เข้ามาข้างๆเราจะเอาชื่อเสียงเราไปแอบอ้างแบบไหน หวังประโยชน์อะไรจากเรานะคะให้ระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินเนี่ย ก็คือดาวเสาร์นะคะภพการเงินชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีฐานะแบบไหน การเงินก็ยังเป็นสิ่งที่คุณกังวลตลอดเวลาคืออาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของทรัพย์สมบัติค่อนข้างมาก ไม่ได้โลภนะคะไม่ได้อยากได้ของใครแต่หมายถึงว่าอยากได้ความมั่นคง นะคะอยากได้อะไรที่มันแบบ มั่นคง มันก็เลยอาจจะกลายเป็นความเครียดของคุณพอสมควร บางสิ่งบางอย่างบางทีธุรกิจกิจการโอเคอยู่แล้วแต่อยากจะขยับขยายให้มันมีรายได้มากขึ้นให้มันมีช่องทางมากขึ้น นะคะแล้วธนูเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะมี mindset สำหรับตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจสำหรับตัวเอง นะคะการเงิน สามารถหาเข้ามาได้แหละ นะคะแต่มันจะพอต่อความต้องการหรือเป้าหมายหรือ mindset ของคุณเนี่ยหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งต่อให้คุณมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย คุณก็สามารถหามา support ได้นะคะหามา support ได้ เวลาได้ใหญ่เวลาจ่ายก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้ชาวลัคนาราศีธนูเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณเอาเงินส่วนหนึ่ง แบ่งออกไปทำบุญ ให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณก็ได้นะคนในครอบครัวของคุณก็ได้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยการทำบุญเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสกับคนข้างนอกจนเราลืมคนในบ้านนะคะดูแลคนในบ้านก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานก็จะเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของการใช้จ่ายได้อันนี้คือ มันก็เป็นความเชื่อแม่หมอก็พิสูจน์ให้คุณไม่ได้คุณต้องพิสูจน์ให้ด้วยตัวของคุณเองก็แล้วกัน เรียกได้ว่าเงินเข้าดีก็มีรายจ่ายเพราะฉะนั้นอาจจะมีการแบ่งเงินไปสร้างบุญสร้างกุศลจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินการงานของคุณได้เป็นอย่างดีแม่หมอบอกอย่างนี้ใครยังติดขัดเรื่องของการเงินนี่เคล็ดลับเลยนะเงินไม่มีแต่คุณพ่อคุณแม่ของคุณลำบากกว่าให้คุณคิดอย่างนี้ นะคะ โอนเงินเลยโอนเงินให้เงินคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณของคุณเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณหาได้คุณลองคิดดูอย่างนี้ นะคะลองคิดดูอย่างนี้ ทำบุญกับผู้มีพระคุณเนี่ยแหละคุณไม่มีทางจนแน่นอนคุณไม่มีทางอับจนแน่นอนอันนี้คือแนะแนวทางนะคะแนวทางเอาเป็นว่า ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาเป็นจังหวะที่ดีแต่เป็นอะไรที่จะต้องเสียสละก่อนทำก่อนทำเพื่อประโยชน์สาธารณประโยชน์ช่วยเหลือคนอื่นไปก่อนถึงจะมีข่าวดีเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็การทำธุรกิจกิจการอาจจะเสริมด้วยในเรื่องของการหลักการประชาสัมพันธ์ให้เห็นถึงคุณสมบัติพิเศษความสามารถพิเศษของกิจการธุรกิจ ของคุณพ่อค้าแม่ค้าต้องทำตัวให้ลูกค้ารู้จักคุณ อุดหนุนคุณคุณดียังไง เดี๋ยวคุณจะได้เห็นอะไรดีๆเดี๋ยวคุณอาจจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิดเงินก้อนใหญ่กำลังเข้ามานะคะกำลังเข้ามาทำบุญควบคู่กันไปเป็นสิ่งที่ดีค่ะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องของความรัก ดาวเจ้าเรือนภพความรักของคุณก็ดาวพุธดาวดวงเดียวอ่ะ กับ ดาวการงานนะคะบางคนอาจจะต้องมีความรักเก่าคนรักเก่ากลับเข้ามาในลักษณะขอความช่วยเหลือ จากคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินก็ลองดูแล้วกันถ้าช่วยกันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณสามารถช่วยได้แล้วคุณไม่เดือดร้อนแล้วคุณพอใจก็ลองพิจารณาดูเอาแล้วกันว่ามันควรเป็นแบบนั้นสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะเป็นจังหวะที่ดีไม่ว่ามีปัญหาอะไรกันน่ะคิดถึงความเมตตาต่อกันพูดจาให้ดีต่อกันมันจะทำให้ความรักของคุณยาวนานไปได้มากขึ้นแต่อย่าลืมนะชาวลัคนาราศีธนูให้ระมัดระวังความมีเสน่ห์ของคุณให้ดีนะคะเดี๋ยวจะเกิดความหึงหวงเกิดขึ้นได้คนโสดมีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะพบรัก แดนไกล คนสูงวัย หรือคนที่มีความคิดมากกว่าคุณผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าคุณอาจจะมาในลักษณะเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อน อกหักกันมาคุยกันปรับทุกไปมากลายเป็นคู่รักกันใครจะไปรู้ลัคนาราศีธนูถามว่าสิงหาดีไหมดีแต่ดีในลักษณะสไตล์ที่ธนูเป็นอยู่แล้วก็คือชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนให้ระมัดระวังการเสียชื่อเสียงเพราะการทำดีเพราะคนเอาไปแอบอ้างอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวัง โดยรวมแล้วดีหมดนะคะแต่ปัญหาหลักๆในเรื่องของการเงินหรือความมั่นคงมันเป็นความต้องการของตัวคุณเองก็พิจารณาให้ดีแล้วกันว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าเพราะเสาคือความเหนื่อยยาก นะคะและอยู่ในภพการเงินของคุณด้วยคุณยอมเหนื่อยเพื่อการเงินคิดการใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูสถานการณ์ดูความเป็นจริงด้วยอย่าไว้ใจใครจนมากเกินไปนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูดวงกันในช่วงของการทำนายดวงไพ่พยากรณ์หรือไพ่ยิปซีนะคะไปดูกันว่าในช่วงของเดือนสิงหาไพ่จะแนะนำชีวิตของคุณเป็นเช่นไรไปฟังกันเลยค่ะ
ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่ให้คุณเลือก3กองกองที่1กองที่2และกองที่3ตั้งจิตให้เป็นสมาธิอธิษฐานต่อไพ่ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ขอให้คำทำนายออกมามีความแม่นยำและสามารถชี้แนะแนวทางให้กับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ได้ด้วยเถอะค่ะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณชอบแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ที่หนึ่งคุณดูนะคุณดูภาพรวมก่อนการดูไพ่ดูดวงเนี่ยคุณดูสถานการณ์อารมณ์ภาพรวมๆกันก่อนนะคะไพ่แห่งอุปสรรคปัญหาเคราะห์หนักเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแต่สถานการณ์เนี่ยมันอารมณ์ประมาณแบบ เศร้าๆเหนื่อยๆนะคะตัวเองเนี่ยเจ็ดไม้เท้าเนี่ย สู้อยู่แล้วนะคะมันไม่ว่าปัญหาอะไรแบบไหนเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่เลือกไพ่กองแรกไม่ยอมแพ้ ธุรกิจกิจการจะมีปัญหาแบบไหนคุณจะไม่ยอมแพ้คุณจะพยายามหาหนทางให้กับตัวเองให้กับธุรกิจของคุณพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของธุรกิจใหญ่โตนะคะใจเย็นๆนะ เศร้าได้ ไม่เป็นไรเหนื่อยได้ไม่เป็นไรแต่คุณต้องรอดนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีที่สุดแล้วคุณก็มีความอดทนอย่างถึงที่สุด อดทนอย่างเดียวไม่พอคุณกล้าสู้ด้วย ใครจะบอกว่าดวงดีไม่ดีไม่รู้ล่ะชาวลัคนาราศีธนูมั่นใจตัวเองนะคะแต่อาจจะมีการเช็คดวงบ้างตามภาษาแต่ลึกๆแล้วคุณมั่นใจตัวเอง เหนื่อยท้อยังไงคุณเองก็ไม่อยากจะให้ใครมารับรู้นะคะแล้วดีไม่ดีนะชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย นะคะยังต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพราะว่า ตามหลักพื้นฐานโหราศาสตร์ดวงดาวที่มันเดินในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ยมันแสดงได้อย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เหมือนจะต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นนะคะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่ง จะเป็นลูกน้องลูกจ้างนะคะบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าโดยทั่วไปนี่แหละตัวเองก็เกิดภาวะหยุดชะงักปิดตัวยอดหายกำไรหดแต่ก็อยากช่วยสังคมอยากช่วยสาธารณะ ประโยชน์ให้มันมีประโยชน์นี่คือสิ่งที่คุณคิด นะคะถามว่าคุณแฮปปี้ไหมกับชีวิต มันก็
ไม่ร้อย นะบางคนมีปัญหาในเรื่องของความรักบางคนมีปัญหาภายในครอบครัวหรือหนี้สินอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจกิจการแต่คุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยยอมแพ้ไม่ได้ นะคะแล้วแม่หมอก็มั่นใจว่าคุณสู้ได้นะ คนที่เลือกไพ่กองแรกเนี่ย ถ้าท้อถ้ามันแบบเซ็งๆไปบ้างเจอปัญหาอะไรไปบ้างบอกใครไม่ได้เพราะว่า เหมือนภาระหน้าที่แล้วมันเยอะนะคะคุณจะมาทุกข์ให้คนอื่นเห็นไม่ได้ ในสถานการณ์แบบนี้ บางสิ่งบางอย่างเราจำเป็นอาจจะต้องละทิ้งมันไปความผิดหวังความท้อแท้ละทิ้งมันไปแล้วคุณจะต้องเข้มแข็งเพื่อจะต่อสู้เพื่อให้คนรอบข้างของคุณเห็นคุณแล้วเกิดกำลังใจเป็นที่พักพิงเหมือนว่าคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนหรือเป็นเสาหลักให้ใครอีกหลายคนมันถึงยอมแพ้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่กองที่หนึ่งแม่หมอเป็นกำลังใจให้ไพ่มันไม่ได้แย่แต่มันเป็นสถานการณ์ที่อึดอัดพอสมควร แต่คุณผ่านไปได้นะคุณผ่านไปได้นะคะก็เป็นอะไรที่มักจะเสียสละให้ผู้อื่นเสมอไม่ว่าคุณจะอยู่สถานการณ์แบบไหนนะคะถามว่าจังหวะดีๆมันมีโอกาสไหมมันมีโอกาสแน่นอนเพราะว่าประมาณวันที่เดี๋ยวนะคะ23วันที่23เนี่ยดาวการงานของคุณจะขยับดีขึ้นหน้านี้กว่าที่จะฝ่าฟันไปจนถึงวันที่23เนี่ยนะคะมันก็ต้องแบบ เหมือนต้องทำงานเพื่อ support อะไรหลายๆอย่างนะคะบางสิ่งอย่างต้องจำเป็นจะต้อง take care ลูกค้ามากขึ้นนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการติดต่อลูกค้าให้ลูกค้าดูแลเอาใจช่วยทำไปบางทีไม่ได้กำไรอะไรหรอกแต่ทำไปเพราะใจมันอยากจะทำมันอยากจะช่วยนะคะเดี๋ยวข่าวดีอะไรดีๆเนี่ย Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาทำดีได้ดีทำไม่ดีก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะคุณทำอะไรไว้เตรียมได้รับผลตอบรับแบบนั้นถ้าเกิดคุณทำดีมาตลอด take care ลูกค้านะคะเสียสละบ้างนะคะกำไรอะไรก็ไม่ได้คาดหวังมากแต่ทำแล้วเพื่อช่วยเหลือคนอื่นหรือลูกน้องของคุณพอจะมีเงิน มีทองกิจการมันพอไปได้เดี๋ยวพอหลังจากนั้น ช่วงวันที่23กันยามันจะค่อยเป็นค่อยๆไป นะคะมันจะค่อยแบบดีสิ่งที่คุณหว่านพืชไว้ด้วยความดีงามของคุณเนี่ยมันจะได้รับผลตอบรับที่ดีทำงานประจำนะคะการแบบไหนคุณอดทนคุณจะไม่โวยวายนะทำได้ take care ได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเจ้านายหรือบริษัทได้แบบไหนคุณทำเต็มที่ก็นับได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่ ดี นะคะถามว่ามันเซ็งไหม8ถ้วยมันเซ็งอยู่แล้ว5เหรียญมันเซ็งอยู่แล้วนะคะแต่ต้องเสียสละ บางอย่างคุณเสียสละมากจริงๆในเรื่องของความรักเนี่ย ใครที่ยังมีปัญหาคาราคาซังในเรื่องของความรักเก่ายังตัดกันไม่ขาด ระวังนะคะไอ้ความสงสารของคุณเนี่ย มันอาจจะนำปัญหาของคนรักเก่ากลับเข้ามาแล้วมันเป็นปัญหาในลักษณะที่คุณต้องช่วยด้วย นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน นะคนรักเก่าอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณอันนี้ฟังให้ดีนะคะ หรือเพื่อนเก่ามิตรภาพอะไรเก่าๆนะคะช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะ เข้าใจว่าคุณเกิดมาในลักษณะช่วงเดือนนี้คุณอาจจะสงสารผู้คนคนรอบข้างนะคะตัวคุณก็จะแย่อยู่แล้วแต่เอาอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนก็แล้วกันนะคะเรียกได้ว่าความรักเก่าคนรักเก่าอาจจะมีโอกาส return กลับมาแปดถ้วยบางสิ่งบางอย่างอาจจะจำเป็นจะต้องละทิ้งเจ็บแต่จบมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นสำหรับคนที่มีความรักความเข้าอกเข้าใจกันดีเป็นคู่ครองมีแฟนเป็นเข้าใจกันดีเนี่ย นะคะมันอาจจะมี การห่างด้วยระยะทางหรือด้วยการทำงานแต่โดยรวมแล้วคุณยังรักกันดีอยู่ยังมีความเข้าใจกันดีอยู่ถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วงานคุณภาวะคุณมันเกิดปัญหาใดๆไม่ว่าจะเป็นงานหรือเงินอะไรอย่างเงี้ยคุณควรอธิบายให้ครอบครัวคุณเข้าใจนะคะ เขาจะได้เข้าใจจะได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีความเมตตาต่อกัน ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมางอนกันมาอะไรกันตัวคุณก็จะปวดหัวเปล่าๆนะคะเพราะว่างานก็หนักก็เหนื่อยอยู่แล้วภาระหน้าที่ก็หนักก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าโดยรวมโดยสรุปเลยเนี่ยคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอะเสียสละก่อนต้องอดทนไม่ว่าปัญหาอะไร ช่างมัน แต่คุณจะต้องสู้เพราะคุณคือเสาหลัก ของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวคุณและบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เกิดมาเพื่อจะต้องช่วยเหลือ คนในครอบครัวลูกน้องลูกจ้างคนรอบข้าง คุณอยากจะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสาธารณประโยชน์และมันเป็นการเกื้อหนุนดวงคุณเป็นอย่างดีไม่เชื่อคุณลองดูในสิ่งที่คุณทำนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะทำไปแล้วคุณได้อะไรใครจะมานับหน้าถือตาคุณไหมคุณจะมีชื่อเสียงไหมไม่ คุณไม่ได้คาดหวังแต่สิ่งที่คุณทำมันจะพาสถานการณ์ต่างๆให้คุณรอดไปได้นะคะรอดไปได้แน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย5เหรียญเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะคะต่อให้มีหรือไม่มีไม่รู้แหละแต่อาจจะจำเป็นจะต้องไปคอย support คอยช่วยเหลือคนอื่น ก็วางแผนให้ดีก็แล้วกันนะคะวางแผนให้ดีแล้วกันหรือบางคนเนี่ยอาจจะเสียสละเงินส่วนหนึ่งเพื่อการทำบุญก็ถือว่าเป็นการเสริมดวงนะช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ประสบภัยต่างๆเป็นการดีค่ะ ถามว่ามันจะมีโชคลาภบ้างไหมแม่หมอแม่ซีเรียสมาตั้งแต่ต้นๆเลยคืออย่างนี้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาบางสิ่งบางอย่างนะคะสิ่งที่คุณทำไปคุณอาจจะได้รับผลตอบรับตอบแทนที่ดีภายหลัง ซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบที่สัมผัสไม่ได้บางคนอยู่ดีงานก็เข้าเงินก็เข้าบางคนอาจจะมีดวงในการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นแม่หมอตอบไม่ชัดเจนขอตอบไม่ชัดเจนเลยว่าเรื่องในเรื่องของโชคลาภเนี่ยมันเป็นขึ้นอยู่กับพื้นฐานบุญของแต่ละคนแต่แม่หมอบอกได้คำเดียวว่า Wheel of Fortune และ Judgment เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคือเหมือนจะคุณจะได้รับการ พิพากษาในสิ่งที่คุณทำถ้าเกิดคุณทำดีสะสมบุญมาตลอดเดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดคุณเคยทำอะไรไม่ดีแล้วคุณสำนึกได้ชีวิตของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้น นะคะแต่บอกได้เลยว่าไพ่กองที่1คือผู้เสียสละ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ขึ้นเหมือนไพ่กองที่1เลย ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความรักเก่า return กลับมาหรือเปล่าโอ้โห นะ6ถ้วยขึ้นทั้งใบหนึ่งใบสอง สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ย อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาหนึ่งนะคะที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องเหมือนจะต้องหยุดชะงักสักช่วงหนึ่งนะ หน้าที่กิจการการงานของคุณจะขยับดีขึ้นเนี่ยน่าจะต้องเป็นประมาณหลังวันที่23 สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพุธดาวเจริญภพการงานของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะคะ ในภพการงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีภาวะหนึ่งแหละที่จะเหมือนจะต้องหยุดชะงักพักผ่อนนะคะด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยวิธีการทำงานอะไรต่างๆบางที่อาจจะต้องปิดตัวลงหยุดชะงักเปิดไม่ได้เปิดปิดไม่ได้การทำมาค้าขายอะไรก็ติดขัดมันเป็นช่วงเวลา The Tower เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณฝันไว้วาดฝันไว้มันพังทลายลงเป็นไปได้นะคะในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมันมีการชะลอตัวมันมีการเปลี่ยนแปลงมันไม่ตรงตามเป้าหมายที่คุณวางแผนไว้ นะคะแต่เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น8ถ้วยเนี่ยใบเนี้ยนะคะคุณเห็นไหมไม่ว่าตรงเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้วยคือความรู้สึก ไม่ว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญปัญหามันจะล้มไปแล้วมันจะตั้งอยู่คุณละทิ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ บางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดเจอภาวะการเปลี่ยนแปลงภาระหน้าที่แล้วคุณคิดว่าคุณพักมาพอแล้วอะ คุณควรเดินออกจากความทุกข์นั้นแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเดินออกหาโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการพ่อค้าแม่ค้าเป็นภาวะช่วงหนึ่ง คนทำงานประจำก็อาจจะมีปัญหาระมัดระวังในเรื่องของการออกจากงานหรือภาระหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะมันเป็นช่วงหนึ่ง ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ นะคะและเดินต่อออกไปต่อโชคชะตาออกหาโอกาสนะคะภาวะช่วงหนึ่ง แต่เมื่อคุณทำใจได้แล้วละทิ้งความรู้สึกความเหนื่อยยากความท้อถอยได้แล้วนะคะออกเดินทาง จังหวะที่ดีเนี่ยตั้งแต่วันที่23 สิงหาคมเนี่ยในเรื่องของการงานภาระหน้าที่อะไรเริ่มตอบโจทย์คุณเริ่มมาในทิศทางที่ดีแต่ต้นเดือนแม่หมอว่าคุณใช้ความคิดพอสมควรนะคะเครียดพอสมควรปัญหาเยอะนะคะแล้วก็ภาระก็เยอะ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้วางแผนให้ดีในบางจังหวะถ้าเราเร่งมันไม่ได้สถานการณ์มันกดทับเรากดดันเราเราต้องยอมรับมัน แต่ไม่ใช่ยอมแพ้ นะคะยอมรับแล้วลองนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง สี่ดาบเนี่ยบางทีเนี่ยการ ถ้าเราขยับตัวไปเนี่ยดาบมันก็พอมันพร้อมที่จะแทงเราอยู่แล้วอะ บางทีบางสิ่งบางอย่างเราต้องพักก่อนให้มีสติก่อนดูทิศทางลมก่อนนะคะดีกว่าขยับตัวไปแล้วเจ็บหนักกว่าเดิม ฝากไว้ให้คิดนะแต่พอหลังจากไปปลายเดือนเนี่ยโอ้โหชีวิตเริ่มสเต็ปดีขึ้นนะคะเดี๋ยวคุณจะได้เจอโอกาสอะไรดีๆนะคะบางคนอาจจะได้เจอจังหวะอะไรดีๆหรือบางคนอาจจะคิดทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเลยก็ได้ อาหารเครื่องดื่ม นะคะผลไม้ อะไรพวกนี้คุณทำได้นะคุณลองดูก็แล้วกันบางคนอาจจะ คิดแล้วว่าควรจะทำธุรกิจอยู่ที่บ้านเจอภาวะตกงานภาวะการเปลี่ยนแปลงของงาน นะคะเศร้าได้ไม่นานคิดได้แล้วว่าเรามีความสามารถอะไรเอาออกมาใช้แล้วคุณจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คุณคาดคิด นะคะเจ้าของธุรกิจกิจการก็เหมือนกันอาจจะเจอไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะเหนื่อยยากยังไงก็ คือมันเป็นอารมณ์มากกว่าเป็นอารมณ์ทำอะไรไม่เต็มที่ทำอะไรแล้วมันรู้สึกแบบผิดหวังอะพูดได้เลยว่ามันผิดหวังช่วงต้นเดือนนะแต่พลังใจของคุณเนี่ย พอตั้งสติได้แล้ว นะคะปลายเดือนเป็นต้นไป happy นะจ๊ะในเรื่องของการเงินนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครรอในเรื่องเงินผลประโยชน์รายรับรายได้อะไรส่วนต่างส่วนแบ่งอะไรเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเกือบปลายเดือนคุณถึงจะได้เงินในสิ่งที่คุณคาดหวังบางคนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็อาจจะมีข่าวดีในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันดีแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจเวียนหัวหน่อยปวดหัวหน่อยถ้าเกิดใครมีความรักแบบไม่เปิดเผยรักสามเศร้ากิ๊กกิ๊กกักกักระวังมีปัญหาหรือบางคนรักเก่าจะหวนคืนกลับมานะหรือถ้าสำหรับว่าคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้วเนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของความหึงหวงให้ดีคนโสดนะคะคนโสดมีโอกาสนะคะพบคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณได้มีโอกาสแต่จะต้องเป็นปลายปลายเดือนไปหน่อยนะมีโอกาสจ้า ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพ คู่ครองภพการงานของคุณ เพราะฉะนั้นคู่กับงานมาด้วยกันชาวลัคนาราศีธนูนะคะไม่ได้แย่เพียงแต่ว่ามันเหนื่อยนะคะบางทีอาจจะต้องพักบ้างนะคะคนเราชาร์จพลังให้ตัวเองบ้างแล้วพอไปปลายเดือนไปแล้วทีนี้แหละมันจะค่อย step ดีขึ้นโชคมันอาจจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างอย่าไปยึดติดปล่อยวางมันแล้วเริ่มต้นเอาชีวิตใหม่ๆนะคะผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ว้าว ไพ่กองที่3 ทิศทางติ เอ๊ะชาวลัคนาราศีธนูนี่ยังไงนะ6ถ้วยเนี่ยขึ้นเลยนะขึ้นทั้ง3กองเลยนะคะ เป็นไปได้ว่า รักเก่านี่จะยังไงอยู่นะคนที่มีความรักครั้งเก่าอยู่เนี่ยผู้ที่เลือกไพ่กองที่3เนี่ยถามว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะสถานการณ์มันอารมณ์ประมาณแบบรอคอยเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คนทำธุรกิจกิจการอาจจะกำลังรอคอยการเจรจาเอกสารการลงทุนนะคะลูกค้านะคะลูกค้าจ่ายตังค์ไหมลูกค้าเซ็นสัญญาเอกสารไหมคือรอคอยแบบนั้นนะคะหรือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยในเรื่องภาวะการเปิดปิดในเรื่องสภาพเศรษฐกิจณปัจจุบันอาจจะส่งผลถึงคุณซึ่งมันอาจจะต้องใช้เวลาหรือบางคนเนี่ยมันก็ทำมาหากินได้แหละแต่มันไม่ได้เยอะมันเงียบลง มันก็ส่งผลทำให้คุณเนี่ยสุขภาพจิตคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการงานก็ดีในเรื่องของการเจรจาธุรกิจอะไรก็ดีชาวลัคนาราศีธนูคุณจะขยับดีขึ้นจริงๆก็คือช่วงประมาณวันที่23สิงหาคม นะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพการงานเป็นดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณจะโคจรใน ตำแหน่งเป็นเกษตรเกษตรคือความมั่นคงในภพการงานก็เรียกได้ว่างานมันจะเริ่มดีขึ้นมันจะเริ่มมีทิศทางมากขึ้นแต่มันเป็นเกือบปลายเดือนเหมือนกันนะแต่ว่าคุณอย่าลืมนะพื้นฐานดวงคุณต้องไม่ตกเสียหรือดาวพุธของคุณปีนี้ไม่ตกเสียมันถึงจะดีนะคะแล้วก็นอกจากนี้คือการลงมือทำมันต้องดูด้วยว่าก่อนหน้านี้คุณทำงานเป็นแบบไหนอย่างไรถ้าเกิดคุณนอนเฉยๆรอโอกาสแม่หมอก็ช่วยคุณไม่ได้ดวงดาวก็ช่วยคุณไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้นธนูจะทำอะไรแล้ววางแผนให้ดี สภาพอารมณ์ค่อนข้างมากนะคะผู้ที่เลือกไพ่กองที่3ในเรื่องของสุขภาพจิตนะอารมณ์อันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังบางทีคิดมากเครียดมากคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันเป็นไม่เป็นดั่งใจ นะคะก็ให้พิจารณาเอาละกัน สำหรับคนทำงานประจำนะคะคนทำงานประจำช่วงนี้มันจะจุกจิกการงานแต่คุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคะคุณทำได้แต่ภาระหน้าที่ความอึดอัดความเครียดกลัวโรคภัยด้วยอะไรด้วยรายได้ ผลตอบแทนบางทีทำงานหนักกว่าปกติมันก็ทำส่งผลให้สุขภาพจิตของคุณมีปัญหาเหมือนกันนะคะสามารถยังทำงานได้อยู่ไหมยังทำได้อยู่เพียงแต่ว่าหน้าที่ภาระอะไรมันมากขึ้นนะคะมันมากขึ้นมันจุกจิกด้วยสถานการณ์ด้วยแหละ ถ้าจะถามในเรื่องของความรักนะคะความรักจังหวะแบบนี้ระวังเรื่องของความหึงหวงบางคนมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะคู่รักมีปัญหากันมาก่อนนี้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันแต่ระมัดระวังเรื่องของความหึงหวงอันนี้ต้องเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะโสดเนี่ยจังหวะแบบนี้ คุณอาจจะกำลังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ อะไรเรื่องราวอะไรเก่าๆไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะส่วนในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยคิงเหรียญขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายเยอะนะหาได้มากเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายก็เท่าตัว นะคะมีภาระหน้าที่ โดยรวมแล้วนะคนที่เลือกไพ่กองที่3มันแย่หนักไหมไม่มันไม่ได้หนักโอ้โหแบบดวงตกอะไรงั้นมันไม่ใช่แต่มันเป็นสภาวะอารมณ์สถานการณ์ต่างๆมันบีบคั้นหัวใจคุณเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินการงานความรักหรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องภายในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทำให้คุณปวดหัวได้เหมือนกัน อย่างอื่นไม่ต้องเป็นห่วงเงินหาได้นะคะรายได้ดีทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำไป แต่ดูแลสุขภาพจิตความคิดของคุณให้ดีก็แล้วกันนะคะจังหวะดีๆเนี่ยโอ้โหคิงเหรียญ The World ขึ้นนะ บางคนทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆมีโอกาสมีข่าวดีนะแต่ต้องรอก่อนใจเย็นๆก่อนค่อยเป็นค่อยๆไปนะคะต้องช่วยเหลือก่อนทำอะไรแล้วต้องเสียสละก่อน เดี๋ยวมันจะมีข่าวดีเข้ามาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ